ประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 7 ของเรานะครับ ได้รับความสะดวกความสบายโดยคุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมนะครับ ท่านได้ประสานงานนะครับ จากเทศบาลตำบลบางเมืองนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยเหลือชาวบ้านหมู่ที่ 7 ตำบลในคลองบางปลากดของเรานะครับ ประสานงานมาจากตำบลบางเมืองผ่านคุณหนึ่งสกล ธเนศตระกูลนะครับ และได้ประสานเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ในพื้นที่หมู่ที่ 7 นะฮะโดยเฉพาะในหมู่บ้านระดาแห่งนี้นะครับจำนวน 273 หลังคาเรือน นะครับผู้ที่มีภาชนะก็มารองรับหน้าสนามเด็กเล่นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นรถที่จะเบาขึ้นหน่อยเราก็จะเข้าทางซอยเพื่อที่อำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับโดยความสะดวกกับการที่ได้ใช้น้ำประปาแห่งนี้นะฮะเพราะว่าการ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ อันนี้ฮะมาจากเทศบาลแพร่กษานะฮะ เนี่ยชาวบ้านอยู่กันในนี้ฮะ เดือดร้อนมากครับไม่มีน้ำเลยเนี่ยต้องมายกแบกกัน นะก็เทศบาลแพร่กษานะฮะที่มาช่วยพวกเราในวันนี้นะฮะ นี่คือบรรยากาศของความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ขอบคุณท่านชนสวัสดิ์ด้วยนะฮะที่มาช่วย ครับนี่ก็นำเข้ามาช่วยเหลือ พี่น้องนะครับที่อยู่ในเขตคู่สร้างเหมนะครับ ประสานกับเทศบาลตำบลแพร่กษานะฮะทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้านำน้ำมาช่วยให้กับพี่น้องชาวตำบลในคลองบางปรากฏนะฮะเนี่ยเราเอารถน้ำมา เติมให้แบบนี้เลยนะครับ ท่านชนสวัสดิ์ครับคุณเอ๋ครับเป็นห่วงพวกเรานะฮะ